วันนี้นะคะอาจารย์พราวจะมาสอนวิธีการทำบอลเด้งนะคะเวอร์ชันที่ใช้อยู่ Animate 2000 นะคะ หน้าตาเหมือนของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าของอาจารย์สีขาวๆนะคะ ชอบสีขาวมากกว่าสีดำอย่างแรกเลยนะคะ ขีดพื้นนะคะ ขีดเส้นพื้นตรงๆด้านล่างนะคะ แล้วก็สร้าง layer ใหม่นะคะ อาจารย์ใช้พู่กันขีดนะเมื่อกี้ อาจารย์สร้าง layer ใหม่กดตรงนี้ new layer นะคะ layer นี้นะคะจะ เหมือนทำเป็นภาพร่างไว้ก่อน อาจจะใช้สีอ่อนๆก็ได้ double click สี คลิกสีลงมาแล้วก็ เลือกสีอ่อนๆนะคะ นี่โค้งแบบที่โค้งสวยๆนะคะ แล้ว key 1เราอยู่ตรงนี้ key 1เราอยู่ด้านซ้ายนะคะ key 2เราอยู่ด้านบน นี่ key 2 key 3อยู่ตอนที่บอลตกถึงพื้นแล้ว บอลเราจะเด้งจากซ้ายไปขวานะคะ วิธีการแบ่งนะคะ แบ่งช่วงนะคะของไทม์ไลน์นะคะ เราจะแบ่งระหว่าง key นะคะ key 1ไป key 2เป็นเร็วก่อนแล้วค่อยไปช้า เพราะวัตถุขึ้นท้องฟ้ามันจะเป็นเร็วว่าพอโดนต้านกับแรงโน้มถ่วงก็จะช้าลง ดังนั้นเรา ขีดตรงกลางระหว่าง key 1กับ key 2แล้วระหว่างขีดนี้กับ key 2ขีดตรงกลางอีก แล้วระหว่างขีดปัจจุบันนี้ไปถึง key 2ขีดอีกขีดตรงกลางนะคะ ทุกอย่างเบียดไปทาง key 2เรื่อยๆ ต่อมาส่วน key 3นะคะ วัตถุตกลงจากท้องฟ้านะคะ จะช้าแล้วค่อยไปเร็ว เราแบ่งตรงกลางระหว่าง key 2กับ key 3แล้วเสร็จแล้วก็แบ่งตรงกลางระหว่างเจ้านี่กับ key 2เบียดไปทางด้าน key 2นะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มันแบบอยู่สูงสุด ความเร็วจะกลายเป็นศูนย์เป็นศูนย์แล้วความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าโลกมีแรงโน้มถ่วงมีความเร่งใช่ไหม ใช่ไหมคะ W เท่ากับ mg อะไรสักอย่างอาจารย์จำไม่ได้แล้วตอนมัธยมนะคะลืมไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือภาพร่างของเรานะคะ เราให้เราขยายเฟรมนะคะ เราสังเกตว่ามีกี่ภาพ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ภาพ เราก็เลยจะขยายเฟรมนะคะ เราจะไฮไลท์อย่างนี้แนวตั้งทีเดียว ไฮไลท์แนวตั้งแบบนี้ เอาเมาส์ลากลงไปแนวตั้ง แล้วกด F5 หรือถ้าใครไม่ถนัดไฮไลท์ก็อยากจะกด F5 ทีละอันก็ได้ กด F5 กด F5 มันก็จะยืดไปนะคะ ต่อมานะคะเราสร้าง layer ใหม่นะคะ layer นี้ layer 3ไว้บนสุดนะคะ layer 3ไว้บนสุดจะเป็น layer ที่เราวาดรูปบอลกระเด้งจริง ๆนะคะ อาจารย์ใช้สีดำวาดรูปลูกบอลนะคะ ก็กด F7 นะคะไฮไลท์ทั้งหมดจะไฮไลท์ด้วยมือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะกดตรงด้านหน้ามันก็จะไฮไลท์ให้เองทั้งหมด นะคะ ไฮไลท์เสร็จจะเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยกด F7 นะคะพอกด F7 ปุ๊บ อาจารย์จะถนัดวาด key ก่อนนะคะ เวลาเราจะวาดที่เฟรมไหนเราก็คลิกที่เฟรมนั้นนะคะ หรือเราใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าบนคีย์บอร์ดไปไปมาๆก็ได้นะคะ คล้ายๆในโปรแกรมอะไรนะ ที่เราใช้ตัดต่อวิดีโอกันประจำใช่ไหม Premiere ว่าอันนั้นจะใช้ลูกศรใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ เพื่อไปมาระหว่างเฟรมตอนนี้อาจารย์ อยู่ที่เฟรม1ก็คือ key 1นะคะ มันจะเรียงไปอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 มันจะเรียงตามเฟรมไปแบบนี้เนาะ ขอย้อนกลับไปก่อน ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เฟรม1นะ ตรงนี้เฟรม1 เฟรมปัจจุบันดูตรงนี้ก็ได้นะคะ วาดลูกบอลลูกแรก อาจารย์จะถนัดวาด key ก่อนนะคะ แล้วค่อยวาด in between หรือภาพที่อยู่ระหว่างกลางระหว่าง key แต่ตอนนี้ไปที่เฟรมที่ 5 ก็คือ key 2นะคะตกขอบ <laughs> ต่อไปนะคะ ไป เฟรมที่ 9 ก็คือ key 3มันตกลงมามันน่าจะแบนๆใช่ป่ะแบบตกแล้วมันอาจจะเป็นแป้งมันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ อาจารย์ก็จะเปิด Onion Skin ปุ่มนี้นะ คลิก เราก็จะทำให้เราเห็นภาพด้านหน้าภาพด้านหลังอะไรก็ตามนะคะ เราต้องวาดภาพที่อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง key 1กับ key 2คือตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ ตรงจุดนี้อยู่เฟรมที่เท่าไหร่นะ อันนี้ 1 2 3 4 5 แสดงว่าจุดนี้อยู่เฟรมที่ 2 เราก็เลยไปที่เฟรมที่ 2 นะคะ ดึง onion ให้เห็นตรงนี้ก็ได้ วาดลูกบอลที่อยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเจ้านี้2ลูก ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงกลางพอดีดูไซส์ด้วย โอเค ไซส์นี้สุดยอดนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ยุบไปทางขวานิดนึงเฟรมที่ 3 ตรงนี้ แล้วก็วาดตรงกลางพอดีระหว่าง2ลูกนี้ ขยุบไปที่เฟรมที่ 4 วาดตรงกลางพอดีระหว่าง2ลูกนี้ ซ้อนกันไม่เป็นไรนะคะ มันอยู่กันคนละเฟรมไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ได้ละขาขึ้น เร็วตรงนี้ลูกบอลห่างคือเร็ว ลูกบอลชิดๆคือช้านะคะ ต่อไปนะคะ ด้านขวาบ้าง key 2ไป key 3นะคะ เราจะวาดตั้งแต่เฟรมที่ 8 7 แล้วก็ 6 นะคะ 8 อยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง key 2กับ key 3คือตรงนี้เลย 8 นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่เฟรมที่ 7 วาดตรงกลางพอดีระหว่าง key 2กับไอเฟรมที่ 8 เมื่อกี้ตรงนี้ แล้วก็กระยุบไปอีก 6แล้วอาจารย์ก็ลบเส้นล่างสีเขียวนี่ทิ้ง แล้วก็ ลองปิด onion ซิแล้วก็ลองกด play เป็นไง ลูกบอลเด้งเสร็จแล้วนะคะ คุณก็สามารถลงสีลูกบอลก็ได้นะคะ แล้วก็ พื้นหลังลงใส่พื้นหลังให้สวยงามนะคะ คุณก็สามารถจะใช้กระป๋องเทสี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้ลูกบอลสีส้มอะไรเงี้ยก็เทไป เทไปนะคะ ไม่นาน ปุ๊บอย่างเงี้ยก็ได้ลูกบอลสีส้มดูดีขึ้นมาเชียว ใส่ background ก็ได้นะคะ ใส่ background ก็ได้ อาจจะสร้าง layer ใหม่ ถ้า background อยู่หลังสุดก็คือลาก layer ไว้ล่างสุดเนาะ ไว้ล่างสุด แล้วเราก็อาจจะ อยากจะได้ต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหมคะ ก็ วาดกิ๊ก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 ต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าบางคนแบบเอ๊ะทำไมเทสีตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า พื้นอยู่ layer หนึ่งพุ่มไม้อยู่อีก layer หนึ่งก็จะเทสีไม่ได้นะคะ ถ้าอยากให้เทสีได้ก็วาดให้มันอยู่ใน layer เดียวกัน แล้วก็ใช้กระป๋องเทสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ ถามว่าตรงนี้เทสีท้องฟ้าได้ไหม ไม่ได้นะ คุณต้องทำกรอบล้อมตรงนี้ไว้ก่อน จะใช้สี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้พู่กันธรรมดาล้อมกรอบไว้ แล้วก็ค่อยเทสี เกินขอบไม่เป็นไรนะคะ เพราะตอน Export วิดีโอออกมา มันจะไม่ Export นอกกรอบนะคะ แต่ว่าวิชานี้อาจารย์ไม่ได้ขอให้คุณ Export เป็นวิดีโอนะคะ ไม่งั้นไฟล์คุณจะใหญ่หนักนะคะ แล้วก็กินพื้นที่ตอนคุณอัปโหลดหรือว่าเนื้อที่ในเครื่องคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่คืออาจารย์พาวกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ